แจงท้องแรก ออกมาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานที่หลายคนก็เฝ้าลุ้นถามไถ่ว่าเมื่อไหร่ จะเปิดอู่สำหรับลูกทุ่งสาวเสียงเหนือเปา เปาวลีพรพิมลที่แต่งงาน ใช้ชีวิตคู่กับเอิร์ธการกิจเจริญลูกชายของป๋ากิ๊กเกียรติกิจเจริญมากว่า 2 ปีแล้ว พร้อมกันนี้เธอยังได้เล่าถึงเรื่องที่สานฝันวัยสาวของคุณแม่โดยการเดบิวต์เป็นนักร้องล่าสุดชวนคุณแม่ร้องเพลง เดบิวต์ค่ะคือคุณแม่ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว ก็เป็นครูคนแรกก็ได้คุณแม่นี่แหละที่สอนเปาร้องเพลงแต่ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ตอนนั้นเขาไม่ได้เป็นนักร้องในตอนสาวๆ ก็เลยส่งลูกสาวเอ เป็นตัวแทนแล้ววันหนึ่งเรามีช่องทาง TikTok ก็ชวนคุณแม่มาร้องเพลง ลง TikTok แล้วปรากฏว่าคนชอบแล้ว แม่ก็ชอบร้องคาราโอเกะเวลาเราว่างเวลาได้กลับสุพรรณเราก็ไปร้องคาราโอเกะกันบางที่มีเวลาได้ไลฟ์ก็ให้แฟนๆฟังกันสดๆ แล้วการเข้าห้องอัดเป็นความฝันของคุณแม่เลยไหม เปาคิดว่าเป็นความฝันนะเพราะว่ายุคของคุณแม่อาจจะไม่ได้มีการสนับสนุนให้เป็นนักร้องเต้นกินรำกินในยุคนั้น แต่พอยุคนี้ก็ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถแสดงออกได้ก็คิดว่าทำให้คุณแม่ได้แสดงออกบ้าง และก็เหมือนเป็นการสานฝันอีกหนึ่งฝันให้คุณแม่ด้วย แล้วตอนนี้เป็นไง ชีวิตคู่หลังแต่งงานของเรา ช่วงนี้อ้วนขึ้นคือกินเยอะค่ะเป็นคู่ที่พากันกิน หลายคนก็ยังโฟกัสเรื่องน้อง ก็เรื่อยๆเลยค่ะยังไม่มาคือเมื่อวานไปตลาดแล้ว คนทักว่ายินดีด้วยนะมีน้องแล้ว เราก็แบบเอ๊ะเขาบอกยินดีหนูก็บอกว่ายังไม่มีนะคะ หัวเราะ ถ้าถามถึงความพร้อมเราทั้งสองพร้อมไหม พร้อมค่ะจริงๆก็ปล่อยมาเรื่อยๆแต่อาจจะด้วยทำงานแล้ว ไม่ได้พักอาจจะเครียดได้ก็ปรึกษาคุณหมอนะตรวจสุขภาพ ปล่อยธรรมชาติไม่มาเราคิดอยากจะใช้วิธีวิทยาศาสตร์ไหม คือจริงๆเราปรึกษากันว่า เราอยากจะลองวิธีธรรมชาติ ก่อนยังไม่อยากใช้วิธีวิทยาศาสตร์ อยากจะพยายามเองก่อน เห็นป๋ากิ๊กบอกอยากมีหลาน ก็รอไปก่อนนะคะ หัวเราะ คือก่อนหน้านี้เขาก็มีมาถามถามทุกวันค่ะแต่หลังๆ ก็คงจะแล้วแต่ลูกละมั้ง หัวเราะ ส่วนทางฝั่งเปาก็โชคดีเขาก็มีหลานเลี้ยงหลานมาตั้งแต่แบบเบาะก็พอได้อุ่นใจแฮปปี้กับหลานอยู่ตอนนี้ แล้วเรามูบ้างไหม คือก่อนหน้านี้ก็เอาท้องไปชนกับคนที่เขาจะคลอดชนจนซี่โครงเคลื่อนแล้ว ยังไม่มายังไม่มา หัวเราะ